สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้พามากินคั่วหนูคั่วหนูเต็มกระทะเต็มคาราเบลเลย กระทะใหญ่ๆกับคนหนึ่งหนวดงามครับมื้อนี้เขามาซ่อมก๊อกน้ำอยู่บ้านหรือคั่วหนู ว่าให้เอาไปออกไปกินอยู่ตลาดแล้วเพิ่นว่าบ่เอาก็เลยคั่วให้กินอยู่นี่
แซ่บแซ่บ
คั่วหนูครับฝากติดฝากตามนี่เด้อโอ้แมงวันนี่ก็อยากนะมื้อให้เบาเท้ามาจัดการซะบ่บ่แมงวันนี่แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับพริกนี่บ่ต้องห่วงแดงจึงคืงบอกความรู้สึกพี่น้องเบิ่งเป็นได
เผ็ดหูหลูบ
เผ็ดหูหลูบคันแม่นเจอกะเพราบ้านเฮาแฮ่งสิคักกว่านี้เนาะ
อืมแซ่บแล้ว
นี่เอาเอาความเผ็ดอันนี้ซื่อๆเด้บ่ได้เอากะเพรา เพราแท้บ่มี
เผ็ดลึกครับเผ็ดลึก
มาเด้อพี่น้องคั่วเองแซ่บเองนี่แหละนี่อยู่หน้าบ้าน กระทะบักไงมาเด้อพี่น้องเด้อคั่วหนูแซ่บๆเบิ่งเด้อหนังมันให้กว่าหนังหนูให้กว่าหนังอีเห็นจอนพอดอืมอืมแซ่บอีหลีเครื่องดื่มหมดกินอยู่กับคนหนึ่งหนวดงามครับมื้อนี้อืมกินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะมามาแซ่บต่อสดคั่วหนูครับแมงวันนี่ก็สิมันอยากนำเด้สิให้บ่าวเฒ่ามาจัดการ
ยังกินแมงวันบ่
เรารบสู้กับแมงวันอยู่เลยนะแขวดีแขวดียำกวาดๆโลด
กรอบกรอบพี่น้องกระดูก
นี่ยำบ่ได้ดอกแขวบ่ดีแขวพังหมดแล้ว
แข็ง กินอ่างซื่อ
กินอ่างแล้วแซ่บแฮงอืมยำบ่ได้เลย
เนี่ยตับมัน
อืม แต่เนื้อมันบ่คักเนาะมันแช่ด้นเนาะ แค่มันใหม่ๆของสิคัก
นี่ก็พอแล้วแซ่บแล้ว
ของเอามาแช่ตู้เย็นไว้ เป็นเดือนแล้ว เอาละครับพี่น้องอยากแซ่บกันมา สำนี่แหล้วครับ คั่วหนู ที่เด็ดเก่าๆ ฝากช่องไว้นำแน่เด้อพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นำแน่ สำนี่แหละครับสวัสดีครับ.